สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มายกตัวอย่างนะครับ <coughs> ในการเดินท่อแอร์ นะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ วันนี้เราติดตั้งแอร์ใหม่นะครับ เคยไหมครับ เดินท่อแอร์นะครับอยู่ในบ้านนะครับจะมีน้ำเกาะที่รางครอบท่อ หรือน้ำเกาะที่ท่อแอร์แล้วก็หยดลงพื้นนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ท่อแอร์นะครับที่เดินภายในบ้านเราจะต้องทำการเปลี่ยนฉนวนนะครับ นี่เขาเรียกว่าฉนวนหุ้มท่อแอร์นะครับ ตัวนี้ช่างบอสใช้ยี่ห้อ Aeroflex นะครับ ท่อสองหุนนะครับความหนาที่สี่หุน นะครับท่อใหญ่สามหุน ความหนาที่สี่หุน วิธีนี้นะครับจะแก้ปัญหา น้ำเกาะท่อแอร์แล้วก็หยดลงพื้นอย่างถาวรและยั่งยืนและมั่นคงนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ เราต้อง หุ้มฉนวนนะครับหรือใช้แอโรเทป ปิดด้านล่างแบบนี้นะครับ ท่อน้ำทิ้งก็ท่อสามหุนปกตินะครับ แต่เราต้องรูดแอโร่ ใต้ท้องท่อนะครับเพื่อไม่ให้น้ำเกาะแล้วก็หยด นะครับ ทำไม ช่างบอสต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นการแก้ปัญหานะครับตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มติดตั้งนะครับ แอร์ตัวนี้ที่ช่างบอสติดไปน้ำจะไม่หยดน้ำจะไม่เกาะท่อภายในบ้านแน่นอนนะครับ การเก็บงานนะครับแล้วก็เก็บด้วยแอโรเทปก่อนนะครับ เทปเทา ถึงใช้ฉนวนนะครับตัวนี้เก็บงานสามรอบนะครับสามชั้น นะครับ ยกตัวอย่างแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ